เขาบ่เบิ่งล่างเขาเบิ่งคนอื่น
บรรยากาศในป่า ยามกลางคืนเด้อพี่น้องมื้อนี้ มานอนทั้งผู้เลยครับผมมากับมนต์เสน่ห์ผูก เปนอนคนละเป
ก็เท่ๆ
เห็ดโฮมกันฝนพร้อม
มาเข้าค่าย
เข้าขาย
มาพักแรมครับ
ผู้ละตีสามตีสี่จังสิลุกหาเนาะ
แม่นครับ ที่สามสวัสดีครับ
อืม
ที่สามกว่าครับไปหาเห็ด
แม่น
แต่ว่าบ่ฮู้ว่าจะกี่ได้จะบ่คนหลายแห้งมื้อนี้
เออคนหลายผุนไฟปุบปับปุบปับอยู่พูนข้างไปแล้วพุ่น
คนหลาย
มีแต่คนนอน
คนนอนปลาครับมื้อนี้เพราะว่าเห็ดเริ่มออกแล้ว
ขึ้นมาประมาณสองทุ่มเด้อพี่น้องมาฮอดนี่ก็ ตอนนี้ประมาณเกือบเกือบห้าทุ่มแล้ว
แม่นอยู่
พอเขาก็หาเห็ด
ไปข้างทางเนาะ
ขี่รถขึ้นมาข้างทางขี่มาเรื่อยก็หามาเรื่อย
ครับ
เดี๋ยวจักหน่อยให้สินอนกับพี่น้องพักผ่อนกัน
นอนกันเด้อครับ
มาเข้าค่าย
ไป นอนพี่น้องเดี๋ยวเจอกันตอนตื่นพุ่นละครับผม แจ้งแล้วเด้อพี่น้อง
หือ
ตื่นแล้วครับ ตื่นไหมคนนะ
บ่ครับ เมื่อยหลายมื้อแล้วนอนต่อก่อน หาลอย
ว่าเสียงยังตัวเสียงยังเนาะคนละ เสียงอึ้งเทิงต้นไม้บ่
ฮะ
เสียงอึ้งเสียงกบก็
Yes
เทิงต้นไม้ไหม แค่ฝันว่า ไปจับ กบหลายหลายอยู่ดองเลยกบบ่ยอมเต้นบ่หยังไหม
โอ้นอนจนฝัน
นอนฝันไหมกบไหม
มัน มันสิมานบ่บัดนี้
จาก ได้หลายครับกบทักจับทักปล่อยถิ่มก็มี
อืม
<laughs> สิมาน
มันหยังน้อนี่เนาะ
หนาวเดี๋ยวสิ ต้มน้ำกินกาแฟด้วยครับผม ต้มน้ำกินกาแฟกัน
ต้มเพื่อนำได้
บรรยากาศดีดียามเช้า นอนหนาวสันยามคืนเนาะอื้อหนาวคัก
หนาว
หนาวหายกว่ายามหนาวเลย
อืม
ใช้เพชรสีไปใส่แล้ว
น้องเพนนอนอยู่นี่
เคย ไปหอดแก่ได้แล้วบุ ต้มเลยบ่
หมอ ตา ไม่เพาะแห้งกว่า
ต้มกาแฟพี่น้องน้ำเดือดพลานๆแล้ว
โอ้น้ำเดือด หมอเอามาต้มเห็ดนะ
แม่นนะมาต้มเห็ดมาแกงเห็ด
<laughs> เป็นมามาแกงเห็ด แกงเห็ดสดๆน้ำปลา เพื่อนกับมนต์เสน่ห์ ไปเก็บเห็ดแล้ว
หาเราเบิ่งเห็ดแล้ว
เห็นบ่เห็นเห็ดไว้อยู่นี่
เห็นเห็ดไฟก็ได้ไปเก็บ
เก็บ เดี๋ยวก็มา กินกาแฟเด้อพี่น้องแต่เช้า กินกาแฟแล้วเข้าป่าเลยเนาะ เสียงนกเสียงกา มันอยู่บันได
มีด
คือคนกาแฟ
ซองกาแฟอันนี้
อ๋อ
ตะปุ่นนี่มีทับหนึ่งได้พี่น้องพูนครับทับหนึ่ง ทับหมายถึงทับแบบนี้กันนี่เขาเอิ้นทับ ทับนอน แล้วก็ทั้งนี้มีอีกทับหนึ่ง นี่ครับไปซื้อนี่แหละมีอีกทับหนึ่งอยู่นี่ เขานอนกัน มานอนแล้วก็ผู้เพิ่นก็สิลุกขึ้นย่างหาเห็ด เรื่อยๆไหม หาแล้วก็มานอนมาพักแล้วก็ลุกขึ้นไปหาแต่หมู่ผมบ่ได้ครับลุกขึ้นนะครับ คือนอนเลย
หายามเช้าเทื่อเดียว
หาน้ำสอดแต่เดียว
คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆเนาะค่ะ พาพี่น้องเปลี่ยนบรรยากาศ เขามานอนป่าขึ้นมานอนเทิงภูเด้อจ้านี่ ภูบกเนาะที่เพิ่นเอิ้นกันค่ะพี่น้อง มานอนคืนแล้วก็เฮาก็ยามเช้าก็หาเห็ดค่ะนี่ก็แจ้งแล้วแหละ กินกาแฟก่อน ก่อนสิออกป่าเนาะค่ะ มากับน้องเพียนเบามน บรรยากาศดีดีค่ะพี่น้องยามเช้าอากาศดีอากาศเย็น เสียงนกเสียงกาเสียงสัตว์ป่าค่ะฮ้องเจี้ยวจ้าว สวนสนามกัน พี่น้องเพิ่นก็ขึ้นมาหลายคือกันค่ะมานอนเนาะ หาเห็ดเป็นอาชีพ หาเห็ดขายแต่เซียนป่าทั้งนั้นเลยจ้ะ ก็ขึ้นมา กินกาแฟแล้วเราก็เดิน เลาะป่าบ้านหาเห็ดให้พี่ให้น้องเบิ่ง เฮ้ยขึ้นมากิน
เบิ่น
กาแฟกับขนมปังปันฝรั่งเนาะ
ฝรั่งไปกี้เห็ดละโงกใส่ขนมปังนี่
สิเฮ็ดเป็นแฮมเบอร์เกอร์
เห็ดมะเขือ ปลาแดกบองท่า
อากาศตอนเช้าก็ยังหนาวเลยเนาะอ้ายเนาะ
หนาวแล้ว
อากาศเย็น
อากาศเย็นครับผมเพราะว่า
อากาศเย็นสบาย
กกไม้ค่อนข้างความเย็นลงมาครับ
แม่น มีแต่ต้นไม้ใหญ่เนาะ
ป่า แก้วมาเถาแก้วมา จักหน่อยผ้าแกงเห็ด
เตรียมหม้อมาพร้อม
ยอดเกียรติทำ
มันจะนี้กินกาแฟ กาแฟดำนะเฮา
ดำหอดแก้วหมดแล้ว ดำหอดแก้วบ่ว่ากาแฟดำเลย
กาแฟ กาแฟแก้วดำ
<laughs>
กินกาแฟนำกันเด้อครับยามมื้อเช้า
ในบรรยากาศคักเนาะ
ครับยามมื้อเช้าจังสิไปอั่นหาเห็ดครับผม
หาเฮ็ดต่อ พู้นแหละ
เมื่อคืนก็
สายๆ
ส่องมาแน่นะข้างทางอยู่
อืม
ก็แจ้งออกก็สิได้ประมาณกระตาหน่อยนึงครับผม
ได้แล้วกระตาหน่อยหนึ่งมนต์เสน่ห์ คนหมาน กับน้องเพ็ญ
ได้หน่อยก็ จักสิได้หน่อยได้หลายคนหลายหลายเหมือน มาสิ
ว่าแต่สิบ่มีคน
มาสิมาจอบเอาสองคนกับผีใหญ่
บ่แม่นซ้ำ
คนหลาย
เดี๋ยวก็มาลุ้นนำกันเนาะค่ะพี่น้อง
ครับ
ลุ้นเบิ่งว่าเฮาสิหมานบ่มื้อนี้หมานบ่หมานก็ติดตามรับชมคือเก่าแหละพี่น้องเพิ่น ถามเบิ่ง
กดไลค์กดแชร์ได้เด้อพี่น้อง
มาเบิ่งเห็ดน้องเพ็ญ นี่ค่ะ เอิ้งแจ้งขึ้นเต็มกระตาจอย เห็ดละโงกเห็ดองค์นกงามๆเลย เปลี่ยนบรรยากาศ พาพี่พาน้อง ชมคลิปสั้นๆ โอ้สี่อันสี่คนคนละมุมคนละแจ
บรรยากาศดีดนตรีเพราะ
เอ้ยคู่สร้างคู่สม พูด
<coughs> นั่งอู้นำกันบ่าย
เรากันม่วนวัน
ความสุข
เป็นผัวมีแต่บักผากเลย
ความสุขความสุข
<laughs>
<laughs>
อีหลีบ่อ้าย
อินเดียแล้วก็ได้ยินอยู่ไหม
พี่น้อง
ตั้งชื่อผัวชื่อผากมัน
ชื่อใหม่บ่
ชื่อไหม <laughs> ชื่อบักผาก
ชื่อใหม่ เมียดาซ้ำอันเอายาบำรุงให้กินตัว
ทำคำอวยพร
เสียงกบบ่ กบโคก
เสียงนก
เขียด
หึ
นก
เสียง
นก
เทิงต้นไม้ไหม เสียงโอ๊ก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 
กระ
กระรอกมื้อเช้าบ่
เออแม่นเหมือนเสา กบคือจะไปห้องสูงแท้
<coughs> กระรอกมันมาห้องถ่วงคน
ไอ้หลักเฮ็ด
ที่มีหยังล่ะนี่ ได้แต่เมื่อยนั่นติ
ตอนนั้นแน่ตัวบ่อยากได้
เนาะ
หอยใส่แขนนี่อุกเลยแหละเฮ็ดเนี่ย
อ้ายอันนั้นลูกเคยพญายกุดนั่น
น่าจะเฮ็ดละโงกผู้สงสารเด้อมื้อแลง
เฮ็ดละโงกผู้สงสารโตผัว
บ่ก้อม
อืม
บ่แม่นไอ้ก้อนบ่
บ่แม่นบ่แม่น
ก้อมล่ะพ่อยอมผู้เดียวมาหลอกนำกันนี่เมื่อคืน
เออพอยอม
บ่
พ่อยอมล่ะบ่ก้อมล่ะ
ไผเห็ด
นี่ที่มีหยังล่ะเลาะพุด ไปนำว่าสิไปเอาเฮ็ดอันละโงกก่อนบ่หม่น
เอาโหลดไปไปเอาอีกเลย
<laughs> มีตายใส่บ่ดอกนั่นไม่บุญ
ขึ้นช่องสาด
สิไปพี่ว่าสิไปแต่พี่
ออกไปหาเห็ดเด้อครับผม ทับก็ไว้นี่ละเดี๋ยวเราสิเข้ามาพักผ่อนอีกอยู่ เอาให้มันหมานเด้อพี่น้องให้ผมมันหมานเด้อครับ <laughs> เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาเอ้ยลูกหลานมาหาอยู่หากินก็ ให้ได้พบได้พอแต่แนวมาหาเด้อ แนวใดบ่หาก็อย่าให้พบให้พอ ให้พ่อเฮ็ดทุกคนมานำกันให้ได้หมานทุกคน เบาม่วนก็ให้ได้เบาเชิดก็ให้ได้หลายก็บ่ม่วนเนี่ยจักหน้อย แม่นบ่อีพอ ปีนี้ยังเป็นบ่าวอยู่เด้อพี่น้องปีหน้าจังค่อยเอิ้นพ่อใหญ่ ยอมผมไปเรื่อยอยู่ <laughs> แกงเห็ดกินกัน
แกงเห็ดน้องเพี้ยน น้องเพี้ยนแกงประจำใช่ไหม
อันนี้อีหยังนี่ ยางรถใหม่ผู้ใดมาเผายางรถอยู่นี่
โอ้ของมนต์เสน่ห์ตัว
โอ้หนังงัวตัวนี้
หนังวัวมาเผามาจี
จีหนังงัว
นอนอมเนาะ
นอนนอนอม
หอนเปื่อนเต่าเปื่อยพอดี
แกงเห็ดพี่น้องเห็ดละโงก
เห็ดละงูเห็ด รวม
กินในป่าแซ่บตะไน
เพิง
นี่พี่น้อง หดดัวๆเลยเนาะ
อู้ ใส่ไฟตูกุ้งแต่เด้อจ้ะ
ตัวราว
กุ้งผงชูรสรสดีแล้ว
ท่านั้นก็ปิ้งปลาสม
ปูน้ำปลา เออไฟตูห่าวขางคืนเนาะ
บ่ข้างขึ้นแล้วข้างมือ
เหนียว
จ้าดพุ่นน่ะ
อือ
ของแท้ได้พี่น้องแกงกินแกงกินในป่า
สดสด ชิม
แซ่บบ่ต้องบอกไผเลยดีบ่
พอดี <coughs> อร่อย
กินข้าวนำลูกนำหลานเด้อครับ
เสียบอสดหอนๆ
พี่น้องกินข้าวครับผมพี่ แกงเห็ด ปิ้งปลาสม ปลากับมนต์เสน่ห์ไปหามาแต่ห้วยเลยบุมาเฮ็ดสมไว้
ที่ตลาด ปลาสมตลาด
กินแบบง่ายๆเด้อพี่น้อง โอ้เพิ่งกินข้าวเหนียวกับไอ้บักพริกแซ่บเซ้ยแม่นบ่
นี่แกงเห็ดของเฮา
เห็ดระโงก
เห็ดระโงก
แกงเห็ดแกงแต่ดอกบานเด้อครับดอกจูมพูด ออกจากป่ามาเนาะ
ดอกจูมากลับบ้าน
ครับ
ดอกบานแกงกิน
แม่นครับ
ก็ไปหาเห็ดออกมาเลย มาแกงเห็ดกิน กินแล้วเขาก็ หาจอยจังหน่อย
มาเด้อพี่น้องกินข้าวน้ำกันครับผม
ข้าวปลา แกงเห็ดสดๆเลยเนาะ
อืม